มีสวยังแพ้ทักษิณ วันชัยสำนึกผิด แปด ปี เสียของ เสียเวลา วันชัยสอนสิริ เสียของ เสียเวลา มีสวยังแพ้ทักษิณ ผมโคตรเสียดายเลย มาตรา สองเจ็ดสอง ซึ่งทำให้มีอำนาจเหนือกว่าพรรคการเมือง น่าจะทำอะไรได้มากกว่านี้ ปฏิวัติมาจนกระทั่งเป็นรัฐบาลแบบกึ่งๆประชาธิปไตย ยังไม่เห็นหน้าเห็นหลังเกี่ยวกับการปฏิรูปประเทศเท่าที่ควร หนึ่งในกุญแจสำคัญที่พลิกโฉมการเมืองไทยในช่วง เก้า ปีมานี้ คือรัฐธรรมนูญ พอศสองพันห้าร้อยหกสิบ มาตรา สองเจ็ดสอง ที่ให้อำนาจสมาชิกวุฒิสภาโหวตเลือกนายกรัฐมนตรี ที่มีส่วนให้ประเทศนี้มีผู้นำชื่อพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชามาเกือบทศวรรษ แต่หลังพิสูจน์ตัวมาจนครบวาระ วันชัยสอนสิริ สว ผู้ริเริ่มเปิดสวิตช์สว ให้มีอำนาจโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีได้ในห้วง ห้า ปีแรกของรัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยหกสิบ และเคยภาคภูมิใจกับคำถามพ่วงในวันนั้น จนวันนี้วันชัยเปิดใจผ่าน Voice Politics ว่า ผมผิดหวังเสียดายและอับอายที่เคยมีส่วนในการทำเรื่องนี้แล้วทำไม่ได้ จากทนายความที่โด่งดังจากรายการโทรทัศน์ มาโลดแล่นในฐานะสมาชิกสภาสูง ก่อนตกกระไดพลอยโจร จนได้ร่วมหัวจมท้ายกับคณะรัฐประหารมาเนิ่นนาน แม้จะไม่ได้เห็นด้วยทุกเรื่อง แต่เขายอมรับว่าถึงเวลาที่สวจะทบทวนบทบาท เพื่อเตรียมใช้สิทธิ์ร่วมโหวตนายกครั้งสุดท้ายในการเลือกตั้งที่จะถึงนี้ วันชัยยืนยันว่านอกจากเขาแล้วยังมีสวจำนวนไม่น้อยทีเดียว พร้อมจะโหวตเลือกนายกเพื่อประโยชน์ของชาติ เพราะการทดแทนบุญคุณได้จบลงไปแล้ว